สถานการณ์ ณ เวลานี้ของต้นอ้อเป็นหนึ่ง นางสาวชลิดาพลมาดอินฟลูสาวสวย ก็คือไม่รู้ไม่ชี้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะโดนรุมแจ้งจับข้อหาฉ้อโกงวงแชร์ หรือขายวุฒิการศึกษาปลอม ต้นอ้อเป็นหนึ่ง เลือกจะปล่อยวางกับดราม่าพวกนั้น ว่าแล้วก็เดินหน้าร่วมทีมอเวนเจอร์ในการทำศึกกับลัทธิเชื่อมจิตต่อไป มีการเปิดตัวทางหน้าสื่อตามปกติ ต้องบอกว่าต้นอ้อเป็นหนึ่ง ใช้โมเดลเดียวกันเป๊ะกับหมอเกศ แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย สวแชมป์ประเทศ ใครอยากจะกล่าวหาหมอเกศ เรื่องแอบอ้างข้อมูลเท็จ โชว์วุฒิการศึกษาปลอม จนถูกตราหน้าว่าเป็นด็อกเตอร์กำมะลอ หมอเกศก็ใช้วิธีทำเฉย แค่แกล้งทำท่าคุยโทรศัพท์กับตัวเอง ทั้งต้นอ้อและหมอเกศต่างเดินหน้าใช้ชีวิตตามที่ตัวเองออกแบบไว้ อย่างไม่สะทกสะท้านไม่แคร์สื่อ ล่าสุดต้นอ้อเป็นหนึ่ง ยังคงปรากฏตัวในทีมอเวนเจอร์นำโดยทนายกระดูกเหล็ก นายอนันต์ชัยชัยเดช แปลว่าตัวเธอยังได้รับการกางปีกป้องจากทนายคนดัง ให้เดินหน้าปกป้องศาสนา แม้อีกด้านหนึ่ง เธอจะตัวมอมแมม เต็มไปด้วยข้อกล่าวหาคดีฉ้อโกง คดีเซ็งลี้ขายตำแหน่งทางการเมือง ทนายกระดูกเหล็กก็ไม่เอามาพิจารณาประกอบซะอย่างนั้น ซึ่งเป็นโหมดเดียวกันเลยกับทนายจุกรู ซึ่งรับช่วยด่าทั้งต้นอ้อเป็นหนึ่ง และทั้งหมอเกศ มองในมุมทนายว่ากันตามกระบวนการยุติธรรม ต้นอ้อเป็นหนึ่งก็ยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เนื่องจากศาลยังไม่ได้ตัดสินความผิดของเธอ แต่เนื่องจากทนายอนันต์ชัยและทนายเดชา ต่างก็มีฐานะเป็นอินฟลู ผู้มีอิทธิพลในการชี้นำสังคมได้ ผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเอง การช่วยกันปกป้องต้นอ้อเป็นหนึ่ง ย่อมส่งผลกระทบไปยังกลุ่มผู้เสียหาย ซึ่งเคยถูกต้นอ้อกระทำมาก่อน ต่างเกิดความหวั่นไหวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดี เพราะเห็นอยู่ว่าต้นอ้อเป็นหนึ่ง มีคนหนุนหลังระดับไม่ธรรมดาทั้งนั้น โดยขณะที่ต้นอ้อเป็นหนึ่ง move on จากเรื่องดราม่าเพื่อเปิดศึกกับลัทธิเชื่อมจิตต่อ ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ผู้เสียหายที่ถูกโกงแชร์ เคลื่อนไหวเอาเรื่องต้นอ้อด้วยเช่นกัน ด้วยการไปยื่นร้องเรียนถึงบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ให้ช่วยเร่งรัดคดีของต้นอ้อ ซึ่งคดีที่ผู้เสียหายรวมตัวกันแจ้งความไว้ ล้วนแต่ไม่มีความคืบหน้า ทั้งคดีโกงแชร์ และขายวุฒิการศึกษาปลอม หนึ่งในผู้เสียหายคดีโกงแชร์ กล่าวถึงต้นอ้อว่า ควรจะมาเคลียร์เรื่องเงินกันให้จบ ก่อนจะไปมีบทบาททำงานเพื่อสังคม อย่างที่ทำอยู่ในเวลานี้ โดยตั้งคำถามว่าคนที่ทิ้งปัญหาแบบนี้ไว้จะไปช่วยเหลือสังคมได้อย่างไร ขณะที่ซ้อลักษณ์นางสาววิไลลักษณ์ชัยชาญ ซึ่งแจ้งจับต้นอ้อ คดีขายปริญญากล่าวว่า ตกใจที่เห็นต้นอ้อยังคงลอยหน้าลอยตาในสังคม ทั้งที่ควรจะมาเคลียร์เรื่องที่ก่อไว้ก่อน ค่อยไปช่วยเหลือคนอื่น ทนายกระดูกเหล็กกับทนายจุกรูไม่รู้สึกเห็นใจผู้เสียหายบ้างหรือไร